เบรกแรกครับไม่ทันไรเลย ตันแล้วได้แค่ห้องนี้แหละ ครับผมได้แค่ห้องนี้ ก้มอีกแล้วเหรอ ไป ห้องโถงใหญ่ไหม โอ้ได้ครับเต่าหิน 8,000 ปีไหนนี่เหรอค่อยๆเดิน โอ้โห เป็นไงเล่า ยอด อุทยานแห่งชาติเขาวงนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจนี่ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะ แต่ไม่เยอะนะครับ จุดนักท่องเที่ยวบริการก็มีไกด์อยู่แค่คนเดียวแต่นี้เราไปกันเองนะ แต่มาแนะนำว่าให้มี ไฟฉายมาด้วยนะครับ แนะนำว่ามีไฟฉายมาด้วย ไป นี่นะ ทางเข้าบรรยากาศ นี่นะ โอ้โหเป็นผานะสูงชันมาก อ๋อเถอะ นะครับสูง นี่นะครับ หอมสูงเลยอ่ะ นี่นะ แต่เข้าไปข้างในจะมืดนะต้องเตรียมไฟฉายถ้าไม่มีไฟฉายมาเขามีให้เช่านะครับ20 บาท ก็เดินเลาะซ้ายอย่างเดียวนะครับเดินเลาะซ้ายอย่างเดียว มาถึงตรงนี้นะครับนี่ก็จะขอต้องเขียนว่าห้ามเข้าละ โซนนู้นไม่ให้ไปนะก็อย่าไปนะครับ โซนไหนที่เขาไม่ให้ไปก็อย่าไปอย่าออกนอกเส้นทางนะ นี่ครับนี่ มีบันไดโอ้โห เป็นไงเล่า ยอดครับ ทำแรกครับท่านหนึ่ง ทำละคร120 เมตรเป็นไง เมื่อวานว่าขึ้นน้ำตกหนักแล้วเจออันนี้เป็นไง สาไม่ไปน้ำตกนู้นครับแม่บ้านบ่นแล้วบอกแล้ว สวยครับสวยธรรมชาติจริงๆมาเดินกันตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงละ จะบ่ายโมงแล้ว ดูดิอากาศแบบเย็นๆแบบเหมือนเย็นเลยอ่ะ สบาย ไปครับไป หาดีก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบ ครับ เตรียมตัวมาพร้อมนี่ ทำแรกก็เอาเรื่องแล้ว120 เมตรนะครับเดิน อันนี้ก็ประมาณ 60 <laughs> องศา แต่เขามีนะบันไดปูนนี่นะ แล้วก็มีราวให้เราจับ นะครับมองลงไปเห็นไหม ไม่ทันไรเลยหอบแล้ว เป็นหน้าผาสูงชันนะครับนี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปก็จะเป็นถ้ำแล้วล่ะ ไปครับไปกันต่อ นู่น เบรกแรกครับไม่ทันไรเลย10 20 30 40 50 เมตร60 เมตร เบรกแล้ว แม่บ้านครับสมใจอยากครับอยากเดินป่า ครับระวังอันตรายครับมีป้ายบอก ไปกันต่อ ดูนะดูนะ ดูนะครับโอ้โหดูนะ ถึงก็ก้มก้มแล้วอะ นี่นะครับก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆ โอ้ ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะ นี่นะ ไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำแล้วถ้ำมันจะมืด ครับต้องเตรียมไฟฉายมานะ ใครไม่เตรียมไฟฉายมานี่ ไม่แนะนำครับอันตราย ถึงก็จะดมจะดมกันเลยทีเดียว นี่ ให้เวลาเบรกก่อนนะครับทำใจก่อน แม่บ้านดมยาดมกันไปแล้ว นี่นะโหหน้าผาครับ สูงชัน ก็ นี่นะในนี้เป็นสะพานเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะเขารื้อออก ช่องทางลง ก็มีให้เรานั่งพักนะ นี่ ทำแค่ไม้เล็กๆมาแล้วก็สักการะเจ้าที่เจ้าทางบอกเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาสักหน่อยหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้เดินเที่ยวอย่างปลอดภัยแต่เสียง จะบอกว่าให้เดินแล้วไม่เหนื่อยเป็นไปไม่ได้นะ ฟังเสียงก็รู้ว่าเหนื่อยหอบแล้ว สุดยอดครับ ค่อยๆเดินลงมานะครับนี่นะ เป็นถ้ำ บอกกล่าวเจ้าที่ขอให้เดินทาง ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะ สาธุ โอ้ไปกันต่อ ไปครับไปจากจุดนี้เราก็ลงกันต่อต้องลงช่างทางเดียวเนาะ
อ๋อ นี่ไงปีศาจนี่ตรงนี้
ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เออ
ไม่ใช่ใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย
นี่เห็นมีตา จมูกปาก เนี่ยหน้านี้เลย
หน้าใหญ่เลยอ่ะนึกว่าเฉพาะหน้านี้เราดูได้แต่หน้าเล็กๆเนี่ย
หน้าปีศาจ
นึกว่าเนี่ยนึกว่าหน้านี้
หน้าปีศาจ <laughs> มีปากมีจมูก
มีปากมีจมูก
เหมือนจมูกเขายาวๆอ่ะ
แต่เราเห็นตรงนี้เหมือนฤาษี
อ๋อเหมือนฤาษีนั่งนะ นี่เขาเรียกหินปีศาจปากไงปากมันลักษณะเหมือนปากแหว่งๆกว้างๆแล้วก็ข้างบนเหมือนกะโหลก มองขึ้นไปข้างบนนู้นก็เหมือนกะโหลกอีกอ่ะ นะแล้วแต่จินตนาการ <laughs> เขาบอกว่าเขาปีศาจอ่ะหินปีศาจนี่หน้าปีศาจนี่ โซนนี้นะ ทำจะมืดนิดนึงทางลง ไปต่อ แต่ที่นี่ไม่เหม็นนะ
อืม ค้างคาวก็ไม่มี
ไม่มีค้างคาว มีเสียงอยู่แต่ไม่เยอะ เสียงไม่มาก แต่ปกติถ้าไม่นั่นอ่ะมันจะอับถ้ามีค้างคาวเยอะจะอับแล้วจะเหม็น ที่นี่มันโอเคอยู่แหละ ได้ยินเสียงร้องเหมือนกันแต่น่าจะไม่เยอะ นั่นนะเสียงร้องค้างคาวร้อง โอ้ถ้ำเขาเดินง่ายอยู่
สูงอ่ะ
ใช่ครับห้องโถงสูงมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหห้องโถงกว้างมาก ถ้ามีไฟนี่สุดยอดเลยนะเนี่ยถ้ามีไฟแบบติดประดับนี่จะมองเห็นโซนเลย
มันไม่ทำให้ออกมีสะพานตรงนี้
เขาให้ไปทางซ้ายทางขวาไม่ให้ไป ถ้าขวาจะออกไปไหนไม่รู้อีกอ่ะ มีทางแยกนะ <laughs> มีแยกซ้ายขวา
อืม
อ๋อเหรอ
สูงดีจัง
ระวังอันตรายครับบอก ค่อยๆเดิน
เออ
เนี่ยถ้าไม่มีไฟฉายนี่จบเลยเนี่ย
จบเลยเข้าไม่ได้
ไม่มีไฟมา <laughs> เดินลำบากมากเลยนะเนี่ย <laughs> มืดมืดแต่ก็ ช่องทางเดินเขาเคลียร์ดีมากเลยโล่งเลย
โอ้
ไม่มีหินไม่มีอะไรอุปสรรคมากมาย
ตรงนี้ลงดี
อ๋อนี่ลง
อืม
ค่อยๆลงทยอยกันไป <laughs> เผื่อรับน้ำหนักได้ไม่เยอะอ๋อมันเป็นบันไดปูน
อืม
โอ้ห้องโถงโล่งลมพัดเข้าตลอดเลยอะเย็นด้วย ลมพัดเย็นดีเนี่ย
ลื่นลื่นลื่น
ระวัง ระวังน้ำ
ลื่นลง
ถ้ามาหน้าฝนนี่ไม่แนะนำนะเนี่ยผมว่า
ไม่แน่นอนครับ
มันมีน้ำมันมีอะไรมันจะลื่น ทางตรงนี้แคบนิดนึง นี่ไงเสาหิน800อะไรนะเสาหิน 8,000 ปี ไหนนี่เหรอนี่ไงนี่ยาเดินเลยกันไปหมดแล้ว <laughs> นี่ไงเสาต้นนี้ 8,000 ปีนี่ มันเป็นหินย้อยน่ะ เสาหิน 8,000 ปี
8,000 ปีอ๋อเนี่ย
นี่ไงเป็นเสาตัวเนี้ย
เออเนี่ยเสา8,000 ปี
เนี่ยครับเขาเขียนป้ายไว้เนี่ย เป็นหินย้อยลงมาเหมือนลักษณะหินย้อยเนี่ย 8,000 ปี นู่นเลยตั้งแต่คานบนลงมาปะนั่นมันปล่องน้ำไหลลงมา นี่ไงป้ายเขาบอกอะ เสาหิน 8,000 ปี
ไม่ครบ
ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเดินไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าหน้าฝนผมมาดูเห็นไหมเหมือนขี้โคลนนะเนี่ย
ใช่
โอนโอน
เนี่ยน้ำน่าจะท่วม
ใช่น้ำมันขึ้นขี้โคลนน้ำมันไหลลงมา เป็นดินเป็นอะไร
อืม
จะเดินลำบากหน้าฝนนี่แหละมาหน้านี้ดีแล้ว ผมมาค้างกันนู่นเขาชะเมา
โอ้
อยู่อุทยานน้ำตกไปนอนนู่นกันเมื่อคืนแล้วนี้ก็เลยมาเที่ยวนี้ต่อ
สวยมากสวยไหมเขาชะเมา
สวยครับใช้ได้อยู่ แต่ก็เดินขึ้นแบบนี้แต่อันนี้เหนื่อยกว่าเอ้ยอันนู้นเหนื่อยกว่าอันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้ขึ้นขึ้นแล้วลงลงแล้วเดินลาด แต่นู่นขึ้นแบบโอ้โห เอาเรื่อง
โอ้โหขึ้นแบบเอาเรื่องเลยนะ
แต่ว่ามันมีน้ำตกนะครับเดิน ระวังหลุมยุบอ๋อ
เขาชะเมานี่ก็ระยองใช่ไหมไม่ใช่จันทร์
ระยองครับระยองแค่นี้ย้อนลงไป20 โล
อืม ผ่านมาตะกี้ นิดหน่อย
ถ้ำสามมิตรอ๋อผมก็มาจากนั่นแหละ
เออ
ไอ้นี่มันเป็นขี้โคลนนะผมว่าอย่างที่บอกอะยุบ
อืม
ระวังหัวด้วย
จะแคบ
เขาชะเมาถ้ำเยอะไหมครับ
เขาชะเมามันเป็นน้ำตก
อ๋อน้ำตกเหรอ
ใช่ก็
ระวังชน
ชนนะครับ
อืม
ชนพอดีเลยนะ
อืม นี่โครน
อันนี้ไม่มีป้ายอะไรบอก
นี่ไม่บอกเลยนี่ไม่บอก
นี่ก็หินงอกหินย้อยเหมือน
ใช่หินย้อยหินย้อย
อืมนี่ไม่บอกไม่บอก
อ้าวทำไมอ่ะ ตันเหรอ
ฮะ
อ้าว
เนี่ย
แล้วไปทางไหน
นี่อ่ะ
ซ้ายเหรอ <laughs> ซ้ายเหรอ ใช่เหรอ
ซ้ายอย่างเดียวเดี๋ยวบอก
อ่ะเขาบอกให้ซ้ายอย่างเดียว ใช่เหรอทำไมรูมันเล็กจังอ่ะ
เออ
ไม่หรอก
อ่ะลองส่องไฟไปก่อน
แต่ทางนู้นมันตันอ่ะ
ลองส่องไฟก่อนเฮ้ยนี่ไม่ใช่แล้วนะ
เฮ้ยไม่มันมีทางเดินข้ามเดินเลาะๆขอบ
นี่ไง
ใช่ไหมมันเตี้ยใช่ละ
นั่นดิ
แต่รอยมีคนเดินนะ
ใช่เราลอง
ไป
แต่ทางนู้นมันตันไปไม่ได้
เหรออ่ะ
เข้าป่า
อันนั้นไปทางนี้ก่อนแล้วก็ไปทางนู้น ถ้าตอนนี้ไปตันแล้วค่อยย้อนกลับไปทางซ้ายแต่ทางนู้นเขาบอกว่าหลุมอะทางขวา
เออเขาไม่ทำลูกศรให้ไงว่าไป
เฮ้ย หัวโขกนะ
ใช่
ไหนงงอย่างนี้
ไปได้เหรอ
จะตามรอยใช่ไปเลยนั่นน่ะสุดหลุม
ไป
เดี๋ยวดูก่อน
กล้าเดินไหม
เดี๋ยวดูก่อนว่าไปหมดได้
ไปเดี๋ยวตาม ค่อยๆไปน่าจะใช่เพราะมันมีรอยเท้าเขาเดิน
อืมเดิน
อึ๊บอึ๊บโอ้โหแต่ตามหน่อยต้องก้มหลังอึ๊บอึ๊บถูแล้วหลังถู
ได้ไหม
ได้ครับได้ ไปได้ไหมคุณนาย ห้องโถงใหญ่ไหม โอ้ได้ครับ มาแต่ก็ก้มต่ำหน่อย มาครับก้มต่ำหน่อย ค่อยๆมาเรื่อยๆโอ้ห้องโถงแล้ว ก้มอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ สุดเหรอ
อ่ะสรุปเราไปทาง
ไหนดูดิขอดูเอง
ไปทางนี้เมื่อกี้ถูกแล้วมันมีทางเดินเข้าป่าอยู่
อ๋อ งั้นก็วนกลับ อุ้ยอันนี้มันเตี้ยเกินโอ้ยอันนี้ตันแล้ว อ่ะ อันนี้ตันแล้วตันแล้วได้แค่ห้องนี้แหละ ครับผมได้แค่ห้องนี้
เออเขาไม่ได้ชี้บอกเขาไม่ได้บอก
เขาไม่มีลูกศรบอกเรา
อืมใช่ แนะนำ
ไปดูห้อง
เอาไปฉายไปดิคุณนาย
ก็ไปดู
ไอ้หนูที่นำแม่ให้แม่นำ
เออ
หนูบ้ามแม่ไปดิลูก
อืม
ไปนำแม่ไป แล้วก็นี่เป็นห้องโถงห้องหนึ่งอ่ะ
เออห้องโถงอ๋อนี่ข้างในนี่ตัน
ใช่ไปได้หน่อยก็ตันละ
ตันแล้วอืม
ผมส่องดูแล้ว
อืมต่อตัน เออ
ตัน ตัน
อืม
ก็เห็นมีรอยเท้ามาก็แสดงว่า มีคนเข้ามาเหมือนเรานี่แหละ เข้ามาดู
เข้ามาดู
ดูแล้วก็ต้องออก ฮึบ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  ออกได้ เดี๋ยวรอเฮียเขาก่อน
คนนั้นก้มลำบากหน่อย
อย่า ไปซ้ายเหรอ ไอ้อ้วน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่ต้องรีบ ใช่ไหม ซ้ายเลย
ได้ไหม
ตรงนี้ขี้โคลนนะครับระวัง ฮะ มันต้องเลาะเข่าไปหรือเปล่าเขาก็ยังบอกว่าซ้ายอย่างเดียว น่าจะมีลูกศรแปะ ออกซ้ายตรงไหน เดี๋ยวเราค่อยออกไปคอมเมนต์เขาหน่อยนิดนึงนะ <laughs> ได้ไหม
น่าจะทำป้าย
เลาะเลียบเขาไปใช่ปะ เดินเลียบเขาไปใช่ไหม อ๋อเดินเลียบเขาไปเรื่อย
สวยสวย
ได้ <laughs> เห็นป่าเลยเดินเลี้ยวกลับเลยไง เลาะไปเรื่อยครับเลาะได้ อ๋อครับ ผมเดินไปเรื่อยๆเนี่ย อ๋อนี่ก็ทะลุจากตรงแท่นพระมาถึงนี่นะ ทำไมอ่ะ
มี
ไป
ยืนใส่กันไหม
ทางเข้าอะไรอ่ะ เมื่อกี้ แยกตรงเมื่อกี้น่าจะมีป้ายมันมีป้ายบอกไกลไกลเลย นี่นะครับนี่ ทางออกอ๋อออกทางนี้ทางเข้าทางนี้ อันนี้มีป้ายตรงนี้อย่ามาปีป้ายไกลอยู่นี่นะครับ อันนี้ไม่น่าจะเข้าไปได้หรอมั้งเนี่ย จะได้ ดีกว่าเดินบนนู่นนี่นะ ขาขึ้นนี่เป็นเรื่องเลย สงสัยจะเดินรอบสงสัยเราจะได้เดินรอบเขานะผมว่า เหมือนจะเดินโซนเลาะรอบไปเรื่อยๆ เขาเขียนว่าอะไรนะเจน เข้า อ๋อนี่แหละที่เขาบอกถูกแล้วพอเราเดินพ้นออกมาทางนี้เราก็จะเป็นโซนป่าเดินโซนป่าแล้วเดินเข้าไปอีก ไปทางนี้ นี่แหละเข้า น่าจะเข้ามุดถ้ำตรงนี้เพราะที่เขาบอกเราว่าที่ว่าออกมามันจะเป็นโซนป่าใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยเห็นไหมถ้ามาหน้าฝนน่ะเละเนี่ย เละมากเลย
ก็รอยมีคนเดินเนี่ยเละๆ
สุดเหรอฮะเนาะ อ๋อ เป็นแนวป่า <sighs> เอาเรื่อง ดีนะมัน
ดีนะใส่ขายาวมา
หนูใส่ขายาวพี่ขาสั้นนะ สมใจอยากก็ได้เดินป่าเนี่ย เงี้ยอะไร ไหนทางเข้าถ้ำ <laughs> ไหนทางเข้าถ้ำไอ้เข้าถ้ำ เหรอเจอแล้วเหรอ ถ้ำที่สอง ว่าพอ ไหนอ้วนมันไหนละ เขาน่าจะมีป้ายบอกแบบระยะสักระยะโค้งระยะอะไรให้เรานะ ใช่หน้าหนาวคนเดินเพราะหน้าฝนคนไม่เดินอยู่แล้ว สภาพนี้ผมก็ไม่มาคน <laughs> เละ เนี่ยถ้ามานะเนี่ยเดี๋ยวรอยเหมือนน้ำเพิ่งจะแห้ง
สองคนก็เดินกลับแล้วเนี่ยไม่เอาแล้ว
<laughs> มีนักท่องเที่ยวเขาไปชุดหนึ่งแล้วไกด์เขานำทางไปอ่ะ ที่น้องเขาบอกว่ามีไกด์แค่คนเดียวอ่ะ ฝรั่งเขาเดินไป
เหรอ
กลุ่มหนึ่งประมาณ4 คนมั้งเห็น แล้วก็ไม่รอเราด้วยแล้วทำอย่างกับเรารู้ทาง <laughs> ไหนอ่ะ อ้าวนินทาถ้าดังเลย
อ้าวเจอแล้ว ทางนี้
ทันไหมนี่ไงถ้ำอะไรเนี่ยถ้ำน้ำถ้ำสิงโต นี่ ถ้ำ
สิงโตใหญ่
เอาแล้วเรามาถึงสิงโตแล้ว ยาหันมา นี่ถ่ายรูปให้โอ้โหถ้ำสิงโตอ่ะ
กดไม่พอ
<laughs> เดินเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบไม่ไปด้วยกันนี่แหละ ไหนไกด์เฮ้ยตรงนี้เย็นว่ะ โหเย็นเหมือนแอร์เลย ทำไมตรงนี้มันเย็นจังอะ โอ้ตรงนี้เย็นมากเลยลมมันเข้าอย่างนี้ไง โอ้ยลมมันเข้าปล่องนี้ เอาเหรอเจ้าหน้าที่เขารอเหรอ ใจเย็นพี่อย่าพึ่งมีข้างหลัง
ลงมาไหม
รอเขาบอกเขารอ
ตรงนี้สวย
เย็นด้วยช่องลมเข้าโอ้ยตรงนี้เขาห้ามเข้า ไหนแม่นิด นินทาถ้าดังเลยพี่เขารออยู่ด้วย อ้าวถ้าเราไปเราต้องวนออกซ้ายนะเนี่ย <laughs> ถ้าเราไปเราวนออกซ้ายไปนู่นนะเนี่ย ตอนนี้เขามาขวาแล้ว นี่เจอแล้ว ไหนนะน้องบอล พี่เขาอยู่ไหน เอาไปโอเครอดตายอย่างควายขวิด ไปอ๋อนี่ไงก็วนขวาก็วนมานี่ ทางออกแล้ว
อ้าวทางก็ ต้องมีแค่นี้
เขาไม่ให้ไปตรงนู้นหรือเปล่าที่เขาบอกมีอยู่ถ้ำหนึ่งที่เขายังไม่ให้เข้า อันนี้จะค่อยๆเดิน
นี่ตรงนี้สวยนะหินว่าหินย้อยอะไร ปลูกผักก่อน
ใช่ แต่เราก็ต้อง เดินอย่างเดียวแล้วนะดูดิ
เมื่อกี่ล้านปีน่าจะเป็นทะเลแบบนี้ สันนิษฐานนี่แล้ว
<laughs>
โลกพลิก เออเย็น แล้วร้อนแต่เป็นลม
เอา โอ้ เอา เขาวง นี่ยาเนี่ยเหมือนดอกเข็มไหม เขาให้เดินดูนี่ แต่ต้นมันใหญ่ว่ะ มีดอกอยู่ตรงนี้เฉย นี่ไงรอย เป็นป่าขี้เลนนะเนี่ย เพิ่งจะหมาดๆเลยอะ ทางนี้ยังไม่ให้เข้าหรือเข้าไม่ได้เขาสำรวจแล้วอะ โอ้ต้นนี้นี่เยอะมากเลยเหมือนดอกเข็มเนี่ย อ๋อ ถ้ำนี้ห้ามเข้า ถ้ำเต่า ไหนดูที่เต่าเป็นไง หน้าตานี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอหน้าตาเต่าเป็นเนี่ย หน้าตาหรือเปล่าเนี่ยหน้าเต่า <laughs> หัวเต่า ถ้ำเต่าเข้าไม่ได้ อย่าบอกว่ามันเตี้ยนะเขาไม่ให้เข้า นี่เหมือนหัวเต่าโผล่มาเนี่ย
อ๋อเนี่ยเออเออ
เนี่ยเหมือนหัวเต่า
ถ่ายดิ
ถ้ามาหน้าฝนเละวันนี้ หอบหอบ ออกก็ใช่ไหมเนี่ย ออกแล้วออกแล้ว คนเดียวไม่เข้ามาแน่นอน ถ้าคนเดียวไม่เข้ามาแน่นอน นี่ไง เรากลับมาวนที่เสา 8,000 ปี นี่เสา 8,000 ปีเอาฉายขึ้นไปฉายขึ้นไปฉายขึ้นไป ปึ๊บโอ้โหเป็นไงเป็นหินย้อย อันนี้หินงอกไม่ใช่หินย้อยถ้าใช่หินย้อยมันจะเป็นไอ้นี่ แถวนี้มันไม่ใช่เป็นหินดานอะ มีคนมา มีคนมาแอบแอบแอบ <laughs> มีคนมาแอบแอบแอบ อย่าไปฉายหน้าเขาเดี๋ยวงง อุ้ยนี่มันถ้ำตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ยลองฉายข้างบนนี่ลายเหมือนตุ๊กแกเลยอะ <laughs> ลายเหมือนตุ๊กแกเลย
ที่ คุณลุก
อะไรนะ
ขี้ข้างคาว
ไหนอะ
เนี่ย
ไหน ไหนขี้ข้างขาว
ก็เนี่ยไม่ใช่
เข้าตาเหรอ
ใช้อย่างนี้เนี่ยจุดๆเนี่ยลายตุ๊กแกฟ้าเนี่ย
ใช่เหรอ ไอเจนหลอก ขี้ข้างขาวอะไรอยู่ข้างบน เหมือนตุ๊กแกนู่นเหมือนลายตุ๊กแกไงข้างบนอะ <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้น เอาละได้เรื่องแล้ว แล้วเราขากลับเราก็ต้องลงทางไอ้นี่เมื่อกี้นะ อ๋อนี่ไงเขามีทางขึ้นทางลงซ้ายขวานี่ไงเห็นไหม เนี่ยถ้าคนเยอะๆเขาก็จะขึ้นทางซ้ายทางขวาได้เนี่ย โอ้ยลมพัดเย็นมากเลย โหลมแรงอ่ะใครเปิดพัดลม <laughs> เออแทบจะปลิวถอยหลังกลับเลยอะลมแรงอ่ะ โอ้แจ่มมากเลยลมแรงมากเลยอ่ะ ยืมพัดลมไปสักคืนได้ไหมเนี่ย ลมแรงมากเลยอ่ะลมเข้ามาช่องนี้เนาะ สองคนนั้นเขาไปเที่ยวต่อแล้ว ขึ้นทางเดิมกลับทางเดิมมันจะเป็นการวน นี่ ออกแล้ว วันนี้ก็จะมีขังคาวนะเสียงขังคาวนะครับห้องนี้ วนกลับมาห้องโถงใหญ่นะ ทางออกเดิมนะครับ ต้องขึ้นไป นี่นะห้องโถงใหญ่มาก โอ้โห ห้องโถงใหญ่มากห้องโถงใหญ่มาก แต่ถ้าไปทางนู้นจะเหม็นอับขี้ค้างคาว นี่ใครเขียนอะไรเนี่ย แล้ว อะไรเขาไม่รู้ กลับขึ้นบน นี่ ทำละคร โอ้เราได้อ่านป้ายกันหรือเปล่าเมื่อกี้เขาเขียนว่าทำละคร นั่งพักก่อนไหมขึ้นเลยเหรอ นี่นะครับขากลับก็กลับทางเดิม อันนี้ก็จะเป็นห้องขึ้นสองทาง แนะนำมาให้มาช่วงหน้านี้นะ ธันวา ให้หมดฝนก่อนนะ ถ้ำก็จะออกกับเป็น นี่นะครับ บรรยากาศ ห้องโถงใหญ่มากสวย เป็นบันไดไม้นะครับลงไป ช่องลงนี้จะสูงหน่อย ก็เลยทั้งทำบันไดไม้นะครับแต่ถ้าเป็นที่พื้นอื่นก็ เดินง่ายนะ แนะนำนะครับ หินหน้าปีศาจอันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ลักษณะเขา ไหนอ่ะนี่ จะเป็นปาก เป็นหมูก อันนี้จะเป็นอีกหน้านะจมูกปากลูกตาลูกตาแล้วก็กะโหลก นะครับ หินถ้ำปีศาจ โอ้ลมเย็นดี ช่องขึ้นก็จะประมาณนี้เป็นบันไดไม้นะ ช่องขึ้นช่องลง มันจะสูงครับก็เลยทำไม้
เมื่อกี้เขาลงมา ตอบมัน